สมรรถนะและฟีเจอร์ระดับพรีเมียม ผสมผสานเข้ากับความหรูหราได้อย่างลงตัว ไปกับ BMW X ห้า สามจุดศูนย์ F สิบห้า xDrive สามสิบ D M Sport โฟร์ ดับเบิลยู ดี SUV ปี สองพันสิบหก ทางด้านขุมกำลังและ Performance ในการขับขี่คันนี้ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Twin Turbo สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบเรียง ระบบขับเคลื่อน xDrive โฟร์ ดับเบิลยู ดี พร้อมกับ Adaptive M Sport Suspension ที่ให้ความนุ่มนวลในการขับในเมือง และนิ่งเกาะถนนได้มากขึ้นในโหมดสปอร์ต ชุดไฟหน้าแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์หรือว่าไฟ แอล อี ดี ที่ชุดแต่งภายนอกก็จัดเป็นชุดแต่งแบบ M Sport ทั้งคันรถ interior ภายในก็จัดว่าพรีเมียมและหรูหราแบบสุดๆ เบาะหนัง Vernasca ปรับไฟฟ้าแบบคู่หน้า แอร์ดิจิตอลแบบ Dual Zone พร้อมกับหน้าจอ iDrive จากโรงงาน จัดเต็มทุกความสนุกในการขับขี่ด้วยพวงมาลัย multifunction พร้อมกับ Cruise Control ความหรูหราที่มาพร้อมกับความคุ้มค่า ในแบบที่ทุกระดับประทับใจ ในราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้นก็เบาๆ เพียงแค่ สองหมื่นสามพัน บาทตลอดระยะสัญญาเท่านั้นเอง สามารถเข้ามาทดลองขับฟรีได้ที่ Wachirayont สะพานนนท์ใกล้กับเมืองทองธานี ลงทางด่วนศรีสมานมาก็เจอเลยนะ สอบถามหรือปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางที่ทิ้งไว้ได้เลย